โอเคครับ สวัสดีครับพบกับร้านหนุ่มประดับยนต์เช่นเดิมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาเสนอ ตัวโซลาร์เซลล์นะครับเป็น solar lighting system นะครับเป็นเหมือนกับชุดพกพาครับเหมือนกับชุดไฟนอนนาครับแต่ว่าตัวนี้ มันจะเป็นขนาด กระทัดรัดนะครับแต่ว่าที่มันมีพิเศษขึ้นมาก็คือตัวนี้นะครับ ขนาดแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตลิเธียมนะครับแบตนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เป็นขนาด 6,000 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้เป็นชุด DC 12 โวลต์นะครับตัวนี้ผม ยังไม่ได้แกะ ทดลองดูเหมือนกันนะตัวเนี้ย นะครับ กล่องเนี้ยเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับรีวิวไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวมาดูรอบๆกล่องก่อนว่ามัน เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นของ SE07 นะครับขนาดแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมนะครับ Big Battery เห็นไหมครับ ก็คือ 6 แอมป์ขนาดแบตเตอรี่ 6 แอมป์นะครับEnergy Light นะครับ เป็น Emergency Light นะครับตัวที Emergency Light 60 ชั่วโมงนะครับ ก็คือใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นแหละครับแล้วก็ solar panel แล้วครับมีแผงชาร์จในตัวนะครับ มี หลอดไฟให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น side light นะครับเป็นชุดชาร์จ เป็นพอร์ตชาร์จต่างๆนะครับผมเป็นพอร์ตชาร์จต่างๆ USB นะครับมาดูสเปคตัวนี้Lighting นะครับเห็นไหม Lighting มาดูสเปครอบกล่อง Lighting นะครับ 1.5 วัตต์ นะครับตัวนี้รู้สึกโคมจะมีให้อยู่ 3 โคมนะครับเป็นโคม LED ไฟตุ้มให้ 3 โคมนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับนี่ 4 โวลต์ 6,000 มิลลิแอมนะครับ Material นะครับBody นะครับ First Hand ABS พลาสติก เป็นพลาสติก ABS นะครับ ในชุด ตัวนี้มันจะมีอยู่ 3 สีนะครับมันจะรู้สึกจะเป็นสีน้ำเงินสีส้ม แล้วก็สีเขียวนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมแกะกันเลยเนาะแกะกันเลย อันนี้ผมก็เพิ่งแกะเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่ามันการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ก็แกะไปพร้อมผมนี่แหละ นะครับอันนี้ เป็นชุดสายชาร์จกับไฟ 220 โวลต์ได้นะครับมีสายชาร์จให้มาดูกันเลยทีละชิ้นเลยแล้วกัน แล้วก็มีโคมไฟนะครับนี่นะครับเป็นโคมไฟตุ้มนะครับ ก็เหมือนที่คลิปก่อนๆที่ผมรีวิวไปนะครับแต่ตัวนี้ค่อนข้าง สายจะแน่นหนานะครับเป็นแจ็คเสียบเข้ากับด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดให้นะครับ เปิดปิดให้ปุ่มกดเอานะครับ นี่ครับหลอด 1 ชุดนะครับ แล้วก็ นี่นะครับชุดที่2นะครับ2ไปแล้วมาหลอดไฟก่อน ชุดที่3นะครับมี3ชุดแล้ว พอร์ต USB พอร์ตชาร์จโทรศัพท์นะครับ พอร์ตชาร์จโทรศัพท์มีกี่หัวไหนดูสิ1 2 3 4 5ชาร์จได้หมดทุกอุปกรณ์นะครับนี่ครับเป็น หัว ชาร์จนะครับ5หัว มีให้ครบเลยนะครับแล้วก็มาดูชุด แผงโซลาร์เซลล์ มาดูกัน อีกนิดนึงสายตัวนี้นะครับสายขนาดยาว ความยาว5 เมตรนะครับ3ชุดชุดสายไฟ3ชุดมาดูแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์โอ้ เป็นมาดู manual ด้านหลังกัน ขนาด 3.5 วัตต์ 9 โวลต์นะครับ maximum 3.5 วัตต์นะครับ Open Circuit นะครับ 7.4 โวลต์นะครับ Voltage Short Circuit 0.54 แอมป์ Maximum Power Voltage นะครับ แรงดัน 9 โวลต์ Maximum Power Current นะครับ Maximum นะครับกระแส นะครับ 0.39 แอมป์ 0.39 แอมป์เห็นไหมครับ 0.39 แอมป์ แผงนะครับ body โอ้ทนนะครับนี่ นะครับ สามารถกางออกอย่างนี้ได้นะครับนี่กางออกอย่างนี้ได้ แล้วก็ ตั้งอย่างนี้ก็ได้มั่งนี่นะครับนี่ นะครับเห็นไหม วาง ชาร์จ พื้นที่โล่งนะครับนี่ครับกางชาร์จพื้นที่โล่ง แล้วก็มี หัวน็อตให้ใส่นะครับยึดนะครับมีตะปูก็แขวนเลยครับก็แขวนเลยก็ได้นะครับ นี่ครับสาย หัวแจ็คเป็นแบบนี้นะครับ1รูโอเค แผง 3.5 วัตต์ 9 โวลต์นะครับ แล้วก็มาตัวชุดบล็อกตัวบล็อกตัวนี้ ตัวบล็อกนะครับเดี๋ยวผมไล่ให้ดูตัวบล็อกนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดน่าจะเป็นไฟนะตัวนี้ นะครับไฟมันจะมีไฟฉายให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองเปิดให้ดู ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไฟ2ดวงนะครับแล้วก็ไฟด้านข้างอีก1ดวง ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ ปิดเปิด power มี USB ชุดชาร์จแผงนะครับมีสเต็ปไฟให้ นะครับว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ชุด ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดู ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับเป็น แจ็คเสียบกับสายไฟ ชาร์จ 220 โวลต์ก็คือตัวนี้นะครับนี่ครับ ก็คือตัวนี้ก็ใส่ตามร่องนี้ได้เลย ครับ ใส่ตามร่องนี้ชาร์จ นะครับ นี่ชาร์จอย่างนี้ตรงนี้ก็เสียบไฟบ้านนะครับ โอเคนะแล้วก็ ถัดไป เป็นพอร์ตแจ็คเสียบสำหรับใช้งาน 1 2 3 4 นะครับเสียบกับหลอดไฟได้นะครับนี่นะครับ4หลอด เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับ ไหนลองดูซิมันเป็นไง นะครับเดี๋ยวนะเขาติดตัวนี้มา นี่ครับเปิดแสงไฟ โอ้ตรงกลางนะครับอยู่ตรงกลางเป็นออฟนะครับเดินหน้ากดไปท่านหน้านะครับกดไปข้างหน้าเป็นไฟดวงนี้นะครับเป็นไฟฉายได้นะครับเห็นไหม เป็นไฟฉายนะครับ เป็นไฟฉายได้นะครับดวงหน้า กดถอยหลังตัวนี้นะครับกดถอยหลังนี่นะครับกดสวิตช์ถอยหลังเป็นอะไรเป็นตัวล่างนะครับเป็นตัวล่าง โอ้เข้าท่าตัวนี้ มีไฟให้นะครับไฟฉายเป็นไฟฉายก็ได้นะครับเป็นตัวบล็อก ชาร์จมือถือก็ได้นะครับโอเค ต่อไปเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์ power เดี๋ยวแกะตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมแกะกาวตัวนี้ออกก่อน เป็นสวิตช์ power ไหนมาดูซิสวิตช์ power เปิดยังไงเปิดกดมันจะมี1ขีดนะครับเห็นไหม1ขีดตัวนี้2ขีดนะครับ กด1ขีดโอ้โหนี่เป็นไฟฉายด้านข้าง นะครับเป็นไฟฉายด้านข้างหน้า เข้าท่าอยู่ถ้าอย่างนี้ นะครับเห็นไหม นี่ไฟฉายด้านข้างกดมาตรงกลางนะครับกดสวิตช์ตรงนี้ตรงกลางปิดนะกด2ปุ่ม2ขีดนะครับกดถอยหลัง เป็นการใช้งานฟังก์ชันด้านข้างของเขานั่นเองก็คือบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับสีเขียว ถ้ามันจะมีอยู่4ไฟนะครับ4ดวง1 2 3 4มันน่าจะเป็น 25% นะครับ 50% 75% และ 100% เต็มนะครับ ทีนี้เราลองมาเทสดู กับการใช้งานดูนะครับแผงตัวนี้ เราจะลองดู นะครับเสียบชาร์จตรงไหนแผงเสียบตัวนี้นะครับชาร์จเข้าไป สถานะนะครับพอเสียบไปแล้วไฟสีแดงขึ้น โอเค ต่อไป เป็นหลอดไฟ4ชุดนะครับ นี่นะครับหลอดไฟ4ชุด โอ้หลอดไฟสว่างนะครับนี่4ชุดมีสวิตช์เปิดปิดให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ 4 ชุดเลยอ่ะ ก็เหมือนกันนะครับ4ชุดแต่ว่าหลอดที่มีให้ไปก็มี3ชุดนะครับ สั่งซื้อเพิ่มได้ครับตัวชุดหลอดไฟสั่งซื้อเพิ่มได้ครับแต่ผมว่า3หลอดนี้ก็ กับขนาดตัวเครื่องนี้ก็โอเคแล้วล่ะ นะครับต่อไป USB ใช้ตรงนี้ USB นะครับ ชาร์จ แบตชาร์จพวกอุปกรณ์ไฟฉายได้นะครับ iPad นะครับอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ต่างๆไฟตุ้มก็ได้นะครับไฟตุ้ม เดี๋ยวผมให้ดูว่าชาร์จไฟตุ้มยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเอาไฟหน้าร้านมาให้ นี่นะครับสมมุติเรามีชุดไฟตุ้มนะครับทีนี้ที่ร้านก็มีจำหน่ายนะครับตัวนี้เป็นชุด โซลาร์เซลล์เหมือนกัน60 วัตต์สมมุติไฟตุ้มมันเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดู สมมุติไฟตุ้มเราเป็นแบบนี้ เนี่ยมันมีหัวชาร์จคล้ายๆโทรศัพท์ไหนลองดูสิว่าชาร์จโทรศัพท์ผมใช้หัวนี้นะครับใช้หัวนี้ เห็นไหม ชาร์จไปเห็นไหมครับไฟกระพริบกระพริบคือมันชาร์จแล้วครับ ลองเปิดดู โอ้ตัวนี้60 วัตต์นะครับ นี่ครับ เห็นไหมคือมันชาร์จแล้ว ก็เหมือนกับชาร์จมือถือนั่นแหละครับ ตัวนี้ไฟ3สีนะครับ <laughs> ตัวนี้ไฟ3สีเป็นหลอดไฟทรงกลมนะครับ60 วัตต์ ตัวนี้390 บาท เปลี่ยนได้3สี4 step นะครับ สีขาว สี warm ไว้ สีขาว ปนเหลืองนะครับ นี้ไฟ SOS นะครับโอเค ชาร์จตัวนี้ผ่านไป นะครับตัวนี้ จำหน่ายอยู่ หน้าร้านนะครับตัวนี้อยู่ที่1เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งตัว SE 0 SE 07 SE 07อยู่ที่ 1,290 นะครับ 1,290 มาโอเคมา เดี๋ยวผมเอาสายนี้ออกก่อน นะครับ ไฟมี3ด้านนะครับเห็นไหมครับเปิดครับปิดตัวนี้ใช้งานได้นะครับใช้ ส่องภายในพื้นที่นะครับส่องในเวลาเราอ่านหนังสือก็ยังได้เลยตัวนี้นะครับ โอเค ครับก็ชุด SE 07นะครับ 1,290 ติดต่อที่ร้านหนุ่มประดับยนต์นะครับ 0912678201 ครับผมสวัสดีครับ